ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย โบราณเขาบอกไว้ คนเราไม่เกี่ยวไม่ข้องกัน ไม่มีความผูกพันกัน ไม่มีความเอื้อเอื้ออาทรกัน มันคงยากลำบากนะ ความเกี่ยวข้อง ความสัมพันธ์ เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล บางทีใช้เวลายาวนาน ช่วงหนึ่งของชีวิต ก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่า ชังกันเหมือนพี่ ดีกันเหมือนน้อง หมายถึงว่าไงพี่น้อง มันก็มีความผูกพันอยู่แล้ว รักกันเหมือนพี่ ดีกันเหมือนน้อง ถามว่าเกิดจากอะไรพี่น้องต้องรักกัน เอื้ออาทรกัน ผูกพันกันดังกล่าว ต้องขออนุโมทนาสาธุการคุณวรวรรณแซ่เบ สุภาพสตรีที่มีน้ำใจ มีงานคาใดก็ช่วยงานอย่างเต็มที่อย่างสม่ำเสมอ ตั้งใจ แต่เช้าตั้งใจมาช่วยงานทำงาน ทำอย่างนี้เป็นประจำ และทุกวันก็ได้มีโอกาสสร้างบุญกุศลอยู่เรื่อยๆ ทำอาหารถวายพระอย่างสม่ำเสมอ ขอบุญใดที่พึงมีพึงเป็น จงบังเกิดขึ้น ด้วยการที่ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นอกจากนี้แล้ว มีจิตใจแจ่มใสดังกล่าว ทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมาณชาลีตี